แพทณปภาฉลองวันเกิด พีชานนท์ให้กระเป๋าหรู เปิดดูข้างในเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า ทั้งอบอุ่นและอบอวลไปด้วยความรักอย่างล้นหลามเลยจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวแพทณปภา ที่ล่าสุดฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบแปด ปี ไปเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา อย่างเรียบง่ายพร้อมหน้าครอบครัว โดยทางด้านหวานใจรุ่นน้องพีชานนท์ก็ได้มอบของขวัญให้กับแพทณปภา ซึ่งเปิดมาเป็นกระเป๋าหรูแบรนด์ดัง ที่เธออยากได้มาตลอด ทำเอาเจ้าของวันเกิดถึงกับดีใจสุดๆ นอกจากนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้กับสาวแพทกันรัวๆ หลายคนยังอดที่จะชื่นชมหนุ่มพีไม่ได้อีกด้วย และต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าผู้ชายแบบพ่อพีไม่ควรมีคนเดียวบนโลก ดีใจกับแม่มากๆเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะแม่
เลสมายื่นให้แม่
เจอ
เอาหอมหน่อยหอมหน่อย
หอมหน่อย
หอมหน่อยหอม
ของขวัญวันเกิด
ว้าย แกะเลย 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 แกะเลย
เลย อุ้ยสวยมาก
ยังไม่เห็น
โอเคโอเค อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คุกเข่าให้หรอ
ไม่
อะไรอ่ะ
รุ่นนี้ไม่คุกแล้ว
ที่แม่อยากได้ไง
ว้า สีมงคลด้วย
ของให้ด้วย
อุ้ย
หูแดงแล้วหูแดงแล้วนะ
แม่เปิดดู
แกะเร็วแกะเร็ว
หูแดง
แกะเลย
อยากได้ลาบูบู
ฮะ
เผื่อแม่จะเจอทองคำ
เฮ้ย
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 คำอันงดงามที่เหมือนลาบูบู
เออ หนูว่าเหมือนเลยแหละเลส พูดซะนะรู้เลยนี่ดินแบบนึง
เฮ้ยตัดชุดแล้วป้าแบบเนี้ย สิบบาท ว้า
ใช่แม่ มันคืออะไรคะแม่
ให้ทองสิบบาทเป็นของขวัญวันเกิดทรงซอที่แท้ทรู
สิบบาทไง
ไม่ไหม
เฮีย พี่เจนหยุดดิ
หยุดดิ
สอดแขนเข้าไปแม่สอดแขนเข้าไป
โอ้ย
เอ๊
ต่อจากนี้เรียกว่าคุณนะประภานะคะ
ส่งต่อ
ทรงซอเจ้าแม่มาก
สำเร็จ
เย้ อ่า เติมเงินมาดู
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ